เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับลุงเควินนะครับ
เออไม่รู้เพื่อนได้ฮิวหรือเปล่าถ้าเพื่อนได้ฮิวนี่แสดงว่ากู save เพื่อน
แล้วก็อยู่กันในเกม Deadlock อยู่กับผมนะครับ rerabeam นะครับและในวันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครกันนะครับ ก็คือเป็นการแนะนำแบบพอสังเขปนะครับ
อยู่คู่กับใครวะ
ยังไม่เจาะลึกถึงการ
ไอ้ลุงไอ้
ออกของเป็นอย่างมากนะครับ
ลุงยายนี่ไอ้ไม้เหรอ
โดยที่ลุงเควินในตอนนี้เนี่ยที่ผมจะเล่นนะครับ จะเป็นตำแหน่ง
เออ
Support Roaming นะครับผมแล้วก็
กลางอาณาเขตอะไรวะ
save เพื่อนเป็นหลักนะครับ
นี่ไอ้ไม้นี่ไอ้ลุงไอ้ป้าแก่นี่ไอ้ไม้เนี่ย
เป็นแบบมีหน้าที่มี CC มีการ
เออไอ้
roaming มี skill ทำให้แบบว่าเราเนี่ยวิ่งไปได้อย่างทุกที่ทุกซอกทุกมุมนะครับ แล้วก็ ulti save เพื่อนนะครับ
ไม่
รวมถึง
แบบว่ากูงงว่าทำไมกูไม่ได้ขับฟีนิกซ์แต่ทำไมกูได้ขับฟอลคอน
ulti กลางอาณาเขตนะครับซัดกับศัตรูก็ได้นะครับถ้าศัตรูแบบเลือดน้อยเรา
เฉยๆ รู้ว่า
2-1 หรือ 1-1 ก็ได้นะครับ
เออ
อันนี้ก็อยู่ในแบบ lane phase ช่วงต้นนะครับ เราก็ข้ามช่วง lane phase ตีไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ยต่อใกล้ๆดีกว่า
ไปดูกันดีกว่านะครับ อย่าลืมนะครับ
แม่งโหแม่งที่บ้าน
ต่อย secure creep ได้นะครับผม
น่ารักปะล่ะ
เอาเหรอ
แล้วมันเจ็บแล้วพี่เข้าไปช่วยมันดิ
เออเจ็บแล้วเมื่อกี้ปาระเบิดไปแล้ว กำลังวิ่งตามไปอยู่นี่กำลังเข้าไปหลังอยู่
เออตายเข้าไปเข้าไป
มาจริงจัง เจอหมัดจริงจังเข้าไปเมื่อกี้ เสียศูนย์หมด
Soon they will run from me.
<laughs> คือต้องรีบซัดไอ้ป้อมนี้ให้เสร็จก่อนอ่ะ อ๋อแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าลุงเควินส่งตรงจากขั้วโลกเหนือนะครับแล้วแต่คนนะครับว่าจะไปเล่นสายไหนนะครับ
เฮ้ยมันใกล้มันใกล้มากมันใกล้มากโอ้เลื่อน
โดย build นี้เนี่ยผมจะ build เป็นสาย support นั่นเองนะครับ โดยที่เกมเนี่ยยังไม่ได้แบ่ง role ของตัวละครแต่ละตัวละครนะครับว่าเราเนี่ยควรจะเล่นสายไหนนะครับนะ
มันจะตายแล้ว ตามสูงอยู่
เออมันตามกูมันตามกูอยู่
ขี่ขึ้น ฟังที่เหลือด้วย ต่อย แค่นั้นเลย
Someone's gonna be bleeding on the count. You have a good eye.
สีอะไรวะเมื่อกี้ลืมไปเลย สีเหลือง สวัสดีครับโย ไม่ซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนมีอยู่ตัวนึง
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมันมาละ ซ้ายบนเอาได้ปะ
มีเรื่องกูได้ปะ
ไหนวะ
มีเดิมเลยที่เดิมเลย
มากันเนี่ยไม่โดน แข็งคู่ แข็งคู่แข็งคู่ แข็งคู่
โคตรโล
ตาย
ไม่บินแน่น้ำแข็งใช่ไหมนี่
ใช่ อย่าบอกแล้วกูมาผิดเลน
มาอยู่กับกู
อยู่แล้วเฮ้ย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 โดนจี
I see people. I see pocket.
กำลังไปหาสีส้มแล้วโดยตอนนี้นะครับผมจะอัพ skill 1เป็น skill นำนะครับเพราะว่า skill 1เนี่ยเลเวล2นะครับจะเป็น skill heal นะครับเลเวล1จะเป็นแบบ2 stack นะครับผมนะเมื่อเราอัพไปได้2เลเวลนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา support ได้นะครับเป็น heal นะครับเป็น heal หมู่
จ
heal เราได้นะครับถ้าโดนศัตรูด้วยก็จะเป็น
ี เจกูจี
damage นะครับเป็น skill ที่ดีมากนะครับถ้าใช้โดน AOE มาจริงจัง
Really shouldn't be surprised.
เฮ้ยเฮียโรมมิ่งว่ะ โรมมิ่งว่ะได้เวลากลับสีฟ้าแล้ว ไม้มีอะไรไหมตรงนี้
มีให้กูคน
นี่
For you!
กำลังไล่จีไล่จี
เออ
ไล่จีอยู่ไล่จีอยู่จีหอยจีหอยจอยไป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 
เฮ้ย
<laughs> ใจสีใจสี เออ
We keep this up and it will be over
เมื่ อกี้โดนอะไรดอทวะ อยู่ตัวเองดีกว่า
แล้วก็ skill 3นะครับเป็น skill หลักมากนะครับเป็นหนึ่งใน skill teamfight ของเราเลยนะครับเป็น skill จีนะครับที่ทำให้ศัตรู slow นะครับเป็นใช้ในการเก็บตกศัตรูก็ได้นะครับหรือดักศัตรูก็ดีนะครับไล่ล่าศัตรูก็โหดเลยนะครับเป็น skill ที่ทำให้เพื่อนในทีมเนี่ยไล่ง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีผลต่อศัตรูอาจจะทำให้ศัตรูเนี่ยมี debuff นะครับแบบยิงช้าอะไรก็แล้วแต่ได้นะครับก็คือจะสังเกตว่าผมจะใช้ skill 3เปิดไล่จีเรื่อยๆนะครับถ้าเจอศัตรูนะครับแทนการยิงธรรมดาเนาะ
ไออยู่ไอปู ไปช่วยเพื่อนก่อนไปช่วยเพื่อนก่อนปับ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 ไปแบบรวดเร็ว
Throwing grenade!
เฮ้ยใครอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยกระเป๋าไอกระเป๋ารถเมย์อยู่ไหนวะ มันกระเป๋าอยู่ไหนนี่
Engaging! This city is my playground.
สุดยอด แม่กว่าจะตาย ทำไปได้
Good team, yes?
สีเหลือง กำลังไป yellow
ที่กูเดินมาเดี๋ยว
สีเหลืองว่ะกำลังไปสีเหลืองว่ะแต่ว่า
You are in my dominion.
จีเข้าไป เขาตี
ไม่เปิดแล้ว
ต่อยไปต่อเส้นวิ่งออกวิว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  เลเวลเพย์ว่ะ เลเวลเพย์ของฟอร์เซน
ที่ได้เห็นไปข้างต้นนะครับเป็นสถานการณ์อีกหนึ่งสถานการณ์นะครับที่ใช้ ulti นะครับก็คือกลางอาณาเขตนั่นเองนะสมบัติของ ulti นะครับเมื่อเราอยู่ในโดมเนี่ยจะไม่มีใครเข้ามายุ่งได้นะครับแม้ว่าจะเป็นศัตรูหรือเพื่อนนะครับและทำให้เราเนี่ยฮิวเลือดทั้งเราทั้งเพื่อนนะครับแต่ศัตรูเนี่ยไม่มีฮิวเลือดอะไรนะครับแล้วก็ซัดศัตรูได้นะครับถ้าเกิดว่าศัตรูเนี่ยเลือดน้อยนะครับแล้วก็ใช้อีกสถานการณ์หนึ่งได้นะครับก็คือ save เพื่อนนะครับสถานการณ์นี้ก็จะมีให้เห็นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริบทหนึ่งนะครับแล้วใช้คู่กับ skill 2นะครับเป็นใช้หนีก็ได้นะครับหรือใช้ในการเปิดไฟให้เพื่อนก็ดีเหมือนกันนะครับแบบให้เพื่อนวิ่งตามนะครับทำให้ boost ความเร็ว
อะไรวะทำอะไรเพื่อนอันตีอะไรใส่เพื่อนผม มาอยู่ผมนี่มา โอ้ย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  มาระเบิดไปแล้ว ปะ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  ปะเบิดไปแล้ว อุ้ยหลับเฉย ไม่เลย สวัสดีครับคุณจุนไกมาตามมาจากเอาอะ ปะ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  ปาระเบิด สุดยอดสวยงามมีคนข้างๆมีคนข้างๆ
ช่วยด้วย
ไหนวะ หิวหิวอยู่
ตีมันติดครับติดครับ
ปาระเบิดจีจีอยู่ อย่าไปช่วยอย่าไปยุ่งกับเพื่อน สุดยอด ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตัวนี้ตัวนี้ วิ่งกลับละวิ่งกลับละ เฮ้ยเพื่อนโดนว่ะเพื่อนโดนกันแบบตึ๊บตับเลยว่ะไม้ระวัง ไม้โดนคนเดียวว่ะ
ตายแล้ว
ฟีดอยู่
โดนปิดน้ำแข็ง ปิดน้ำแข็งใช่ไหมตรงนี้
แลนี่ดาว สุดยอด
แบบ
ตายว่ะ วิ่งวิ่ง วิ่งเข้าไอ้หนุ่ม เอาเฮ้ยคือไม่โดนตัวเองด้วยเดี๋ยวจะเชื่อ พันย้ายตัวเองก่อนพันย้ายตัวเองก่อน วิ่งพันย้ายตัวเองก่อน ไปสไหน โอเค
ข้างซ้าย
รับยาช่อง3โอ้ยโดน ไม่มีคนเข้ามาใน
เข้าไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร กูฮิวตัวเองเฉย โอ้โหโดนซันไม่
ยัดดูยัดดู
ฮิวอยู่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  ฮูยิวฮูยิวฮูยิว
โอ้ยเดี๋ยว
ฮิวอยู่ฮูยิว เฮ้ยโดนใครวะใครมันทำอะไรตรงนี้
นี่ข้างหลังนี่ข้างหลัง
ฉีด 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 ฉีดแข็งแฉดขิง ยิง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  ต่อยไป ใครเลือดน้อย หิวผมเป็นหมอ วิว เดี๋ยวดี ใครอยู่เส้นเหลืองนี่ โอเคโอเค
มันดานม่วง
กำลังไปปิดเหลือง เปิดลิงปิดเหลือง วู้กำลังตามไปกำลังตามไปไอ้เหี้ยกูวิ่งแบบโอ้วิ่งข้ามเขตแดนอ่ะแบบฟรอเซนอ่ะโอ้โหแต่เชื่อ เพื่อนโดนปิดเพื่อนโดนปิด
ดานม่วง
ดันไม่รู้ว่ะตรงนี้3คนนะ เพื่อนกำลังวิ่งอยู่เพื่อนกำลังวิ่งอยู่
เฮ้ยติดที่อะไร
ทำอะไรไม่ได้วะทำอะไรไม่ได้วะ
ช่วยหน่อยได้ปะหมอ
จียูจียู เข้าวงมา สุดยอด
โอ้
นี่
Let's take a pocket. On the move.
นี่
Throwing ice bomb.
อยู่ในบ้านโอ้มันขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ลำบากว่ะ หาตัวนี้อยู่ตั้งนานนี่กูไปส้มแล้วกัน ใครอยู่ก็อยู่
We need to move.
ใครกำลังไปสีส้มนี้ โอ้ยตัวตั้งป้อมแม่งเด็ดจัดอะ
Let's see how you fare now.
อยู่ตัวเองอยู่ตัวเองอยู่ตัวเองก่อน
โอ้ยเหี้ย
โอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้นี่มันจี๊ด
The streets of
ใครรีบซามูไรวะ
ถ้าตีกูตามได้ดีกว่าขาดตีได้ แต่กูมาตายละ
หนักอยู่อะหนักอยู่อะ พันยาให้ตัวเองก่อน
Stay a while.
มันนี่กูอยู่หลังได้วะ ไม่อยู่คนเดียว
สวย มีอยู่6,000อ่ะ ใครไม่มีเลือดบอกเลย
Slow them down.
เอาดิบามดันคนไทยเกมเดียวอะป้อมเดียวอะ ใครเลือดน้อยวะหาไม่เจอ เฮ้ยโดนหลังลงหลังเข้า
Hey. And where
เรื่องอะไร อ่ะเฮ้ย
do you think you're going?
ไม่ได้ว่ะหลังเขาเต็มหลังเขาเต็ม ไปก่อนไปก่อนไปก่อน บางครั้ง skill ultimate หรือ skill โดมนะครับมันก็ใช้ยากนะครับเพราะว่าใช้ผิดชีวิตเปลี่ยนตายยกตี้ก็ได้นะครับหรือว่าขังยกตี้ขังไม่ดูตามมาตราเรือทำให้
สวนแบบเดือดมากอะ
combo breaker กันเองก็ได้นะครับผมโอ้โห
ไม่ตายเฮ้ยเกิดไม่ตายค่ะ
อ๋อนี่มันฮิวหมู่
อะไรวะ ไอ้เหี้ยนี่มันระเบิดไอ้เหี้ยระเบิดอยู่ที่กูระเบิดที่กู มันหิวหมูอยู่เพื่อนใจเย็น โอ้ย
ว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแย่ ขี่ใครได้บ้างไงทีนี้ เลนเดียวอีกแล้วจัดมา ไปให้นี่ นี่ จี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 อยู่ จีฟีดอยู่
See what brings. Arms out!
กระโดดบ้านไม่นานมีถึงปะ
สโลอยู่สโล
เรือ
ใครมันยิงบนใครมันยิงบน จีอยู่จีอยู่ โอ้ยโอ้ ไม่ไหวว่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงขออยู่กับแม่งก่อน นี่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 ตรงกูตรงกู สวย ขวามือว่ะ เฮ้ยข้าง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  วอที่อะไรใครวออะไรวะ พันก่อนพันเลือดก่อน จียูจียูจีสโลจีสโลโจสลี วิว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  เฮ้ยติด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  โอ้โอ้ใครมันบังเลยวะ พันเลือดวิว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  หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน สุดยอดอันนี้ พร้อมออกไปสู้ยังน้องๆ
เป็ดดองไม่ทันเพื่อนไม่
เออ อุ้ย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  ขอม้วนใส่ตัวเองก่อนแล้วกัน
On the move! Throwing grenade!
ไม่เล่นตัวอะไร
ยายแก่
เฮ้ยที่กูสองคนเล่นปะ
กำลังอยู่กำลังอยู่
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ ขอฟ้อนลำขอฟ้อนลำขอยัดฟ้อนลำให้ โดนขัง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง grenade ตี ตี ตีแล้วก็ตี
We could work together. Engaging!
บายฮิว ตรงไหนวะไอ้เหี้ยเพื่อนกูหายไปไหนหมดวะยังอยู่ไหมโอเค ข้างบนนี่คืออะไร ตีตีแข็งแจงผีแจงขีไปเลย
Their lives away with such gusto.
มีใครมี ขอเลือด
ชื่อทีมสีน้ำเงินมันดันมัน
ปั๊บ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  เออวะต้องมีสักคนไปกันวะ
There they are!
เฮ้ยเราฮิวเดี๋ยวเราฮิวสักหน่อยไหม
ตัวเกิดแล้ว
กูสแปมตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
Grenade out!
เอาลึกเลยเอาลึกเลยดู ดู
For you!
เฮ้ยมันไม่ไประเบิดไประเบิดโคตรเบาเลยอ่ะโคตรกลัวอันนี้ ผิดผิดผิดกด skill ผิด
เนี่ยเคยไม่ทันวะ
Engaging!
ป้อมด้านซ้ายมันยิงอย่างนี้ด้วยถ้าเราเคลียร์ป้อมด้านซ้ายได้มันเราจะบุกง่ายมากเราจะบุกง่าย
โอเคกูกำลังจะตามไปรับสีแดงสีแดงนี่มีใครอยู่บ้างวะ เฮ้ยเส้นสีฟ้านี่เส้นสีฟ้ากำลังไป กำลังถอยหลังไป เอา
เอาตายแล้วนะตายแล้ว
If someone's going to kill me, it's going to be Ezio,
เอา
มาระเบิด
not you.
มันเข้าไปนู้นว่ะ มีใครต้องการเติมเลือดหรือเปล่า
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันเข้าไปในขวามือแต่ไม่เป็นไรเราดัน
ไปไป ดันต่อได้
ไม่ได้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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โดนโดนโดน โดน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 กูต้องกดสี่กูต้องกิกโซ พันตัวเองพันตัวเอง ไม่ไหวเจ็บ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 จัดเจ็บจัดจับเจ็บ ตีตี เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะนี้
ตัว damage อยู่ที่กูสองคน
ไปละกู วิว เฮ้ยเฮียไอตัวโวนี่แม่งมันจัดเลยว่ะ เออ หลังจากที่ไปตายหน้าบ่อบ่อยๆนะครับที่ผมหรือผมเนี่ยโคตรมีปัญหาเลยมากแบบโคตรมีปัญหามากเลยนะครับกับไอ้ปัญหาการที่เราเอ็นบ้านไม่ได้นะครับไปอยู่หน้าบ้านเขาแล้วก็โดนเก็บยกตี้โดนเก็บยกตี้วนประมาณ
ไอตัวนี้ ตัวนี้มันเข้ามาข้างในทำไมวะ โอ้ยนี่มันมันจัดอะ
2-3 รอบนะครับแล้วก็ทิศทางเกมก็เปลี่ยนนะครับฝั่งนู้น comeback นะครับแล้วก็กลับมาสู้ฝ่ายเรานะครับแต่ฝ่ายเราพอเป็นฝ่ายกันปุ๊บมันก็ไม่อยู่ไม่รู้ทำไมหาสาเหตุไม่ได้นะครับการเอ็นบ้านสำหรับผมเนี่ยยากมากๆนะครับผม
โอ้โห ไม่ได้วะ
เฮ้ยมีแฟนมีแฟน
ไม่รู้ว่าจะเอ็นยังไงนะครับในอนาคตเราก็ต้องมาเรียนรู้กันไปนะครับในอนาคตใครอยากให้
นี่
ผมเนี่ยแนะนำตัวไหนก็
ไม่ตายแล้ว
ตีอยู่ตีเท่าที่ตีได้
บอกมาได้นะครับแต่จริงๆผมก็มี list การแนะนำของผมอยู่แล้วนะครับอยากให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เพิ่มเติมก็บอกกันได้นะครับการจังหวะการฟาร์มอะไรนี้ผมอาจจะยังไม่แม่นขนาดนั้นนะครับเอาเป็นว่าค่อยๆเรียนรู้กันไปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็คือกะว่าจะไล่ทำ
ฮิวอยู่ ตีอยู่ติดกำแพงไอ้นี่ติดกำแพง
skill การเล่นหรือว่าวิธีการเล่นโดยคร่าวๆของแต่ละตัวละครให้ดูนะครับผมนะแต่ยังไม่ทำถึงลงลึกถึงขั้นออกของ timing หรือว่าแยกไปฟาร์มป่าตอนไหนหรือว่ารวมดานตอนไหนคงจะไม่ละเอียดลึกขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมค่อนข้างใหม่นะครับมัน
เฮ้ยป้อมเมื่อกี้ป้อมนี่มันของจริงว่ะ ขอลำก่อน ขอเลือดก่อน
มองเกมยากอยู่ในตอนนี้สำหรับผมนะ
Enemies have breached our stronghold.
นี่มันไม่กันอยู่
เกือบอะไรว่ามันจะมาทำอะไรวะเมื่อกี้
ไม่เคลียร์แดง
ข้างบนข้างบนข้างบน ขึ้นมาตีเล่นอยู่
ติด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 โอ้ยติด
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวตามหลังอยู่ ไม่รู้ตามหลังใครไม่รู้แต่ฮิวอยู่
Enemies have breached our stronghold. We forge our own path. Engaging!
โดนฮุ
You are in my
ขอฮิวตัวเอง
โอ้ย ไอ้นี่ติดน้ำแข็ง นะเดี๋ยวเขาหมดแล้วนะ เชื่อมันไม่เลยแล้ว
ไม่ได้ว่ะ กูแบบ โอ้โห
ว้าว
ถือว่าได้มัน